เบสจะพูดแค่บอกว่าวิธีการสร้างแรงบันดาลใจมันทำได้ค่ะวิทยากรทุกท่านคะและที่สำคัญมันทำได้ไหมว่าเราจะเป็นพระเป็นคนเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่ เราสามารถพูดแล้วทะลวงทลายกำแพงใจคนฟังได้ โดยขึ้นอยู่กับความศรัทธาในสิ่งที่เรากำลังถ่ายทอด พวกเราทุกคนอาจมีช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำนัก สำหรับเรากับผู้ชายที่ชื่อว่าพ่อ แต่เชื่อเบสไหมคะว่า ผู้ชายคนนั้นไม่เคยมีช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำ สำหรับคนที่ชื่อว่าลูกเลย เบสเองเป็นคนหนึ่งที่ผ่านช่วงเวลาบางช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำ เบส เคยมีคุณพ่อที่ร่ำรวยแล้ว ล้มละลาย วินาทีนั้นเราต้องหาเงินเพื่อเรียนเอง เหนื่อยมากค่ะสำหรับการทำงาน แต่หันหลังกลับไป คุณพ่อเบสก็ยังทำประมง อย่าง ตั้งใจเหมือนเดิม และนั่นเป็นเหตุผล ที่นายทหารหลายท่าน มองข้าม อายุ ระดับการศึกษา และมองข้ามรูปร่างหน้าตาของเบสไป แต่มองไปถึงหัวใจที่สำคัญมากของการเป็นคนพูด ถ้าพูดดีความรู้เยอะ แต่หัวใจไม่ได้อินไม่ได้ใส่ลงไปในการพูด แล้วเราจะโน้มน้าวจูงใจจนเกิดแรงบันดาลใจได้อย่างไร ดิฉันจะไปขอบคุณผู้ชายคนนั้นที่ไหนดีคะ ยกเว้นว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ยกเว้นว่าเดินตามรอยพระบาทของพระองค์ท่านอย่างเข้มแข็งและสุจริตที่สุด และนั่นเป็นที่มาของการเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ตลอดระยะเวลากว่าสิบกว่าปี เพราะดิฉันเชื่อมั่นว่า ไม่มีการแสดงออกใดต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะดียิ่งกว่า การมีความซื่อสัตย์สุจริต และครองอาชีพของตัวเองโดย